พี่แท็บเคยพูดถึงเรื่องของ Mass Lay Off หรือว่าวิกฤตการปลดคน
อืม มีโอกาสแต่ก็ไม่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นพอความจำเป็นเรื่องการควบคุมต้นทุนเนี่ยมันมาถึงพอเศรษฐกิจไม่ดีเราเริ่มเห็นแล้วที่ จี ดี พี ชะลอเยอะคนก็จะกลับมาดูว่าจะลด cost ยังไงอันนี้เป็นธรรมชาติของการบริหารธุรกิจและเห็นอีกว่าโอ้ยวิธีหนึ่งที่จะลดต้นทุนได้คือการใช้ automation เฮ้ยโหหมอหมอพอเจาะคุ้มค่าแก่การลงทุน คือล่าสุดเนี่ยพี่เห็น Duolingo IKEA อะไรพวกเนี้ยเขาก็เริ่มบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยตำแหน่งพวกเนี้ยถ้า เอ ไอ เก่งกว่าเขาไม่รับนะ คำถามตอนนี้องค์กรส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าตำแหน่งเนี้ย เอ ไอ ทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ย
คือเทียบคนกับ เอ ไอ แล้ว
ตอนนี้เกมของสงครามการค้านี่ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยสำหรับเรานะสำหรับคนอื่นเขาก็
ค่ะ
เขาก็สู้กันไปนะเราเองก็ต้องดูเอ๊ะเราจะไปตรงไหน ถ้ามันเกิดออกมาในทางที่ไม่ดีนะครับอันนี้อันตรายมากคุณกีตาร์จะลองนึกภาพว่าถ้าสมมติไม่รู้ว่าทำไปท่าไหนก็ไม่รู้เราเจรจาใครไม่ได้เลยของส่งออกจากเมืองไทยโดนภาษีมโหฬาร แต่ที่อื่นเขาเจรจาได้ เสร็จเลยนะภาคการส่งออกนี่จะเหนื่อยมากใช่ไหมฮะ
ฝั่งของภาคธุรกิจเนี่ยคือถ้าเขาเขากังวลเรื่องของสภาพคล่องนะคะส่วนหนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการเงินสดที่เขาจะต้องรัดกุมมากยิ่งขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะแต่อีกจุดหนึ่งเราก็เคยได้ยินเสมอว่าเมื่อภาคธุรกิจเขาเขาจะมีปัญหา
อืม
สิ่งแรกที่เขาอยากจะต้องทำก็คือเขาก็ต้องคุมคอสมีการพยายามตัดลดต้นทุนต่างๆนะคะต้นทุนอย่างหนึ่งที่เราก็อาจจะหวั่นใจในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็คือต้นทุนเรื่องคน
ใช่ อืม ใช่ครับ
เรื่องของการจัดการการจ้างงานนะคะพี่แท็บเห็นสัญญาณนี้บ้างหรือเปล่าเรื่องคนเนี่ยเริ่มที่จะมีการ
อืม
วางแผนแล้วไม่ว่าจะเป็นการจำกัดการรับใหม่
อืม
หรือกระทั่งการปลดคน
ใช่ครับคือตอนนี้ถ้าเราไปดูบริษัทส่วนใหญ่แล้วกันนะคือมันก็มีที่ที่ยังคง recruit คนอย่างมโหฬารก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย มักจะมีนโยบาย freeze headcount กันเยอะยังไม่ได้เอาใครออกเนาะแต่ว่าสมมุติมีคนออกก็ไม่เติมก็มีอย่างนี้ก็มีนะฮะหรือยังไม่ให้รับคนเพิ่ม มันมีหลายเหตุผลคือต้องต้องเรียนว่าค่า ค่าใช้จ่ายเรื่องคนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมากเนาะบริษัทปกติเนี่ยอาจจะมีค่าคนขึ้นอยู่กับธุรกิจนะอาจจะสิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เวลาเราคุณกีตาร์ไปดูกำไรนะฮะเราจะเอากำไรขึ้นสมมติ จากหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะกำไรขึ้นสองบาทเนี่ยนะฮะ ถ้าเราขายของที่ margin สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราต้องขายของเพิ่มอีกยี่สิบบาทก็คือสมมติเราขายอยู่เดิมอยู่ร้อยเราอยากได้กำไรอีกแค่สองบาทเองนะต้องขายอีก ยี่สิบบาท เหนื่อยมากนะขายเพิ่มอีกยี่สิบบาทเนี่ยนะฮะคือไม่ใช่ว่าง่ายๆแต่เราสามารถเอาสองบาทนั้นได้โดยการลดค่าอะไรก็ได้ที่เป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
fixed cost อะไรเงี้ยสองบาทง่ายกว่า
อืม
มุมมองของธุรกิจเขาจะมองประมาณนี้นะฮะก็คือเฮ้ยโอ้โหไปจะเอากำไรเพิ่มนี่มันเหนื่อยมากแล้วลงทุนไปก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่หักค่าใช้จ่ายตอนลดค่าใช้จ่ายตอนนี้ลดได้เดี๋ยวนี้เลย นั่นน่าจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยเวลามันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะไปดูว่าลด cost ได้ยังไงบ้างนะครับแล้วพอกลับมาดู costing ปุ๊บเราก็จะพบว่าอุ้ย cost เรื่องคนเป็น cost ที่เยอะมากใช่ไหม นั่นแหละมันคือว่าทำไมทุกครั้งที่เกิดอะไรแบบนี้ เรื่องนี้จะถูกยกขึ้นมาเสมอนะครับทีนี้คำถามคือว่าประเทศไทยสภาพเป็นยังไงถ้าดู คืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมด้วยนะพี่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าสภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคือวัฒนธรรมสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาประเทศไทยเนี่ยเรา
ค่ะ
เลือกการทางเลือกที่จะทำเอาคนออกเยอะๆเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่ ผู้บริหารส่วนใหญ่ไม่อยากทำคือไม่ชินที่จะทำไม่อยากทำนี้คือไม่ไม่อยากทำจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะพยายามหาทางอื่นมากที่สุดแต่ว่าวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ย เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้คือคือทุกคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็มี lay off เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเราจะเห็นข่าว lay off เนี่ยมักจะเกิดกับบริษัทตะวันตกมากกว่าฝั่งแถวๆนี้ ไม่ค่อยคือคือมันก็มีบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยทำเยอะ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่พี่ก็เห็นว่าเออบรรยากาศเมืองไทยเนี่ยมันก็ ถ้าถ้าข่าวแบบนี้มันออกทุกวันมีคนบริษัท lay off lay off ทุกวันเนี่ยพี่ว่าบรรยากาศมันจะหนักกว่านี้แต่ช่วงนี้มันก็ได้ยินบ้างแต่มันไม่ได้เยอะมากแต่อย่าประมาทครับวิกฤตเศรษฐกิจก็เรื่องหนึ่งเนาะอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เรื่อง Automation นะฮะ เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะคุณนีต้าตอนที่เรารู้จักกับ ChatGPT ใหม่ๆนะฮะตอนนั้นเนี่ย November สองพันยี่สิบสองที่จำไม่ผิดนะ November สองพันยี่สิบสองก็ ยังไม่ถึงสามปีดีนะฮะ ตอนนั้นเนี่ย บรรดาผู้นำในวงการเนี่ยเขาบอกว่า เอ ไอ จะช่วยลด gap พูดง่ายๆคือ อธิบายแบบภาษาชาวบ้านคือจะช่วยคนไม่เก่งมากกว่าคนเก่งคือคนเก่งเนี่ย เอ ไอ จะช่วยได้ไม่เยอะแต่ว่าคนไม่เก่งจะช่วยได้เยอะนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อกันในตอนนั้นนะครับและงานวิจัยในช่วงแรกบอกแบบนั้นเหมือนกันเช่นเขาไปดูบริษัทที่เป็น call center ใหญ่ๆเฮ้ยปรากฏว่า เอ ไอ เนี่ยช่วยให้พนักงาน call center ที่แบบ junior มากๆเพิ่งมารับมาใหม่เลยเนี่ย ตอบคำถามได้ดีขึ้นเพราะว่ามีถามเข้าไปว่าเออไอเรื่องนี้ต้องตอบยังไง เอ ไอ มันก็ตอบให้ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะตอบคำถามได้แบบนี้อาจจะต้องโตหน่อยต้องทำงานมาเยอะขึ้นในขณะเดียวกันพี่ senior ก็เนื่องจากว่ารู้ทุกอย่างหมดแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอะไรช่วยมากนั่นคือช่วงแรกนะฮะ research ช่วงแรกเนี่ยก็จะไปออกมาเป็นแบบนั้น แต่ช่วงหลังเนี่ยมันชักไม่ใช่อย่างนั้นละช่วงสักหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกเลยว่า เอ ไอ เนี่ยมันช่วยคนเก่ง พูดง่ายๆคือถ้าเราเก่งอยู่แล้ว เราทำเป็นอยู่แล้ว เอ ไอ จะช่วยเราให้ทำได้อย่างเราอาจจะทำงานที่ห้าคนสมัยก่อนต้องใช้ห้าคนทำทำคนเดียวได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย คนมันช่วยคนที่เป็นคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำด้วยแต่ งานพวกนั้นน่ะมันเดี๋ยวมันจะถูก automate หมดฮะพอมันถูกเดี๋ยวไอ้พวกนั้นถูก automate หมดเนี่ยมันก็จะไม่มีตอนนี้ปัญหาหนึ่งก็คือน้องๆที่จบใหม่เนี่ย ต้องแข่งกับ เอ ไอ ต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่า โอเคผมยกตัวอย่างกันนะสมมติเราคุยเรื่องรูป กล้องนะเห็นชัดนะครับถ่ายรูปเนี่ยตากล้องที่เขาเก่งๆเขาใช้ เอ ไอ ทำเยอะแต่เขาเนื่องจากเขาเก่งมากเขารู้ว่ารูปเนี้ย ขายได้รูปเนี้ยขายไม่ได้ไอ้พวกนี้มันต้องมีชั่วโมงบินสูงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาไม่เดือดร้อนจริงๆอะชีวิตเขาดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเขา มีมือมือตัวช่วยซึ่งไม่ต้อง สมัยก่อนกว่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ทำแบบ mood board อาจจะต้องให้เด็กมานั่งทำสามสี่คนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วทำเองก็ได้เลยใช่ไหมฮะ แต่พอมันพอเขาทำเองก็ได้ก็เขาก็เลยไม่ได้มีโอกาสที่ train เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาไม่ได้มีโอกาสที่จะจ้างน้องคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าทำเองนะอันนี้น่ากลัวพี่รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันกระทบ workforce เด็กๆที่ช่วงนี้มันเป็นเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเพื่อไปถึงจุดหนึ่งที่เก่งพอที่จะทำแบบนั้นได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้พี่กังวลว่าไอ้ part นี้มันจะหายไปพอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม หรืออย่างยกตัวอย่างก็ได้อย่างเราพี่ทำพอดแคสต์อย่างเงี้ย ไม่รู้ใครเคยเล่นมันนะ Notebook แอล เอ็ม ที่มันเราโยนไฟล์แล้วก็ได้ขึ้นไปใช่ไหมฮะมันก็มันก็เป็นคนสองคนคุยกันวันนี้ทำได้ขนาดนี้ปีหน้าก็เป็นเสียงเราคุยกันอย่างนี้ก็ไม่ยากเกินไปถูกไหมฮะมันก็ทำได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วก็ต้องนั่งคิดต่อว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงต่อมันจะไปถึงไหนเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยเอ่อก็น่า concern ในมุมนี้ทีนี้พอเรามองบริษัทที่ใหญ่ขึ้นล่าสุดเนี่ยพี่เห็น Duolingo IKEA อะไรพวกเนี้ยเขาก็เริ่มบอกตรงๆเลยว่าเฮ้ยตำแหน่งพวกเนี้ยถ้า เอ ไอ เก่งกว่าเขาไม่รับนะ อืม คือเช่นทำทำ cost detail อย่างเงี้ยถ้า เอ ไอ ทำเก่งกว่าแล้วมันจะรับคุณไปทำไมอ่ะ แล้วมันก็มีแนวโน้มจะเก่งกว่าจริงๆในในหลายๆเรื่องใช่ไหมครับเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยพวกนี้มันเริ่มเข้ามากระทบอย่างจริงจังคำถามตอนนี้องค์กรส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่า
อืม
ตำแหน่งเนี้ย เอ ไอ ทำไม่ได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยคือจะรับคนใหม่เนี่ยต้องตั้งคำถามกันแบบนี้เลย
คือเทียบคนกับ เอ ไอ แล้วไม่ใช่คนไม่ใช่บรรดาคนด้วยกันละ
ในในตำแหน่ง ถ้าเป็น junior หน่อยอะตอนนี้เริ่มได้ละคือเทียบกันแบบนั้นได้แล้วในในบางอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราทำแบบ
ค่ะ
งานกราฟิกอย่างเงี้ยเราพอจะนึกภาพออกคือมันก็ต้องมีคนทำแหละแต่คำถามคือเราต้องการคนกี่คนเพื่อจะทำงานสมมติหนึ่งร้อยชิ้นเท่าเดิมเนี่ยเดิมทีเคยใช้หกคน อาจจะเหลือสอง ก็เป็นไปได้ ซึ่งซึ่งอันนี้พี่ว่าอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วเราเริ่มเห็นปรากฏการณ์นี้เยอะมากในต่างประเทศแล้วซึ่งต่างประเทศอย่างที่บอกต้นทุนเรื่องคนเขาสูงใช่ไหมเขาก็เลยจะ จะจะรู้สึกเรื่องนี้เร็วมากกว่าเราหน่อยนึง เมืองไทยก็เริ่มเห็นแล้วตอนนี้เราก็เริ่มเห็นว่าหลายองค์กรเนี่ย การวิเคราะห์อะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยวนี้ คนที่จะใช้เนี่ยก็โยนไฟล์ขึ้นไปแล้วก็ให้ เอ ไอ มันเขียนมาให้ว่ามันคืออะไรทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยนี่คืองานของคนหนึ่งคนที่ต้องนั่งวิเคราะห์เรื่องนี้ทั้งวันอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญซะด้วยนะต้องสั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานกว่าจะวิเคราะห์สิ่งหนึ่งได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ อืม
เอ ไอ ทำให้เราได้ภายในไม่กี่วินาทีดังนั้นคือไม่ใช่แค่ความกลัวที่
ใช่
เอ ไอ จะมาแทนคน ทั่วไปแล้วนะคะคือ เอ ไอ จะจะมาแทนคนที่มีทักษะน้อยหรือว่าใช้ เอ ไอ ไม่เป็นอ่ะมันเป็นการต่อสู้ที่เหมือนกับในสมรภูมิเนี่ยมัน
อืม
ซับซ้อนแล้วมันก็ยากมากยิ่งขึ้น
แล้วมันก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทีนี้พี่พี่เล่าต่อก็ได้ว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับพี่คิดว่าโลกอ่ะมันคือโลกโลกมนุษย์มหัศจรรย์โลกมนุษย์มีความ พยายามกลับไปหาสมดุลเสมอเวลามีอะไรก็ตามที่มันแบบไปเยอะๆเนี่ยเราจะพยายามกลับไปหาสมดุลเสมอ ซึ่งจะพูดถึงประเทศไทยด้วยพี่รู้สึกว่าอนาคตประเทศไทยแกนอันนึงที่ทำให้เรามีการเติบโตได้ใหม่เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่เราจะทำได้ดีมากๆก็คือการเรื่องของ สุขภาวะ wellness สุขภาพเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรทั้งหมดเรื่องความสุขนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยเหมาะมากๆกับการเป็น wellness destination จริงๆเพราะว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่ดีมากคือเรามีซอฟต์แวร์ที่ดีเรามีคนที่มีจิตใจบริการ ขอแค่เราไปจัดระเบียบของบางอย่างที่มันไม่ถูกไม่ควรเช่นในพวกที่ไปโกงนักท่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ยไปจัดการพวกนั้นให้เรียบร้อยเนี่ยคนที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่อยู่ใน service sector ซึ่งประเทศไทยอนาคตก็จะพึ่ง service sector เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับเป็นคนที่มีมีซอฟต์แวร์ที่ดีเรามีเรามีต้นทุนที่เรามีประเทศที่อากาศ ไม่ไม่แย่คือประเทศเราเนี่ยเราชอบบ่นเราร้อนร้อนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เทียบกันกับประเทศที่หนาวมากๆอ่ะประเทศเราทำอะไรได้เยอะกว่าเยอะเพราะว่าเราร้อนก็จริงแต่เราทำกิจกรรมได้ทั้งปี อย่างเงี้ยใช่ไหมเรามี โครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการที่ให้คน มาอยู่ในระยะสั้นกลางยาวเนี่ยดีมาก มาระยะสั้นก็ดีมาระยะกลางก็ดีมาระยะยาวก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราเป็น wellness ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าพอคนมันทางเทคโนโลยีมันไปสุดๆเนี่ยนะครับในที่สุดคนเราก็ต้องกลับมาหา สิ่งอะไรที่มันเบสิกเราอยากจะมีความสุขมากขึ้นใช่ไหมอยากจะอายุยืนแบบแข็งแรงมากขึ้นใช่ไหมเราไม่อยากแก่ นะพวกนี้มันเป็น business ทั้งหมดคนที่เคยอยู่ในภาคที่ต้องนั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำงานเนี่ยนะฮะก็อาจจะมา อยู่ในภาคนี้แทนซึ่งภาคภาคเนี้ย เอ ไอ ทำอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่า มันต้องการคนจริงๆฮะก็ก็ก็คิดว่ายังยังคงมี
ค่ะ
opportunity มากมายฟังแล้วก็ไม่อยากให้ตกใจมากเกินไปนะพี่เองก็ตกใจนะเวลาพี่ฟังแบบเนี่ยเห็น เอ ไอ มันทำพอดแคสต์มาคุยกันก็มันก็คุยรู้เรื่องกันนะเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะอีกหน่อยเราจะมีอาชีพนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เหมือนกันครับ
ค่ะแต่ว่าคือนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะไปมองหาโอกาส
อืม
คือถ้าเห็นว่ามันมีโอกาสอยู่นะคะ เรามุ่งไปทางนั้น แต่ว่าคือถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไร หรือว่าไม่ได้มี skill ที่มากพอ ยังไม่ได้มีการปรับตัวเนี่ย พี่แท็บเคยพูดถึงเรื่องของ mass layoff หรือว่าวิกฤตการปลดคน
อืม
เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจมันมาปะทะกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี disruption จาก automation มันจะน่ากลัวขนาดว่าเราจะเกิดวิกฤตการปลดคนในเมืองไทยจริงๆเหรอ
มีโอกาสแต่ก็ไม่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นนะครับ คือคุณกีตาร์พูดถูกพอความจำเป็นเรื่องการควบคุมต้นทุนเนี่ยมันมาถึงคือเอางี้เวลาเศรษฐกิจดีๆนะแบบดีมากๆเนี่ย คนจะไม่นึกถึงเรื่องต้นทุนมากคือมันเป็นธรรมชาติฮะเวลาเศรษฐกิจดีคนก็จะแบบโอ้เราจะทำอะไรใหม่ดีขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแบบความบวมๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรไงเพราะเศรษฐกิจมันดีแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีเราเริ่มเห็นแล้วที่ จี ดี พี ชะลอเยอะ คนก็จะกลับมาดูว่าจะลด cost ยังไงอันนี้เป็นธรรมชาติของการบริหารธุรกิจพอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย และเห็นอีกว่าโอ้ยวิธีหนึ่งที่จะลดต้นทุนได้คือการใช้ automation เฮ้ยโหหมอหมอพอเจาะคุ้มค่าแก่การลงทุนถ้าเรานึกภาพเวลาที่เราไม่ได้รู้สึกแบบนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าเออ automation ก็ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้มั้งแต่เวลาแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใช้แล้วล่ะเพราะว่ามันจะมาตอบโจทย์เรื่องของการลดต้นทุน ถ้าเป็นแบบนี้พอมันมาประจบกันสองอย่างนี้เนี่ยนะฮะ โอกาสที่เราจะเห็นแบบนั้นก็มีรวมถึงการย้ายฐานการผลิตต่างๆซึ่งประเด็นนั้นน่ะชัดเจนอยู่แล้วเขาปิดโรงงานเนี่ยยังไงเขาต้องเอาคนออกแน่ๆมันไม่มีทางอื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เราอาจจะเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ถ้า ทั้งหมดที่กำลังรบกันอยู่ในโลกตอนนี้เราออกมาในขาแพ้นะคือเราเหมือนกับว่าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราแพ้เช่นเราถูกปิดโรงงานเขาไม่ซื้อของจากประเทศเราเราโดนโจมตีด้วยสินค้าราคาถูกจากประเทศอื่นแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่จะเห็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือการ เลิกจ้างอย่างมหาศาลที่เขาว่า Mass Lay Off นี่มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ไม่อยากให้เกิดนะบอกก่อนนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดเราอยากให้ไม่ไม่เห็นแบบนี้ทีนี้ เราก็ต้องคอยอ่านว่ามันจะเกิดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ตอนนี้เกมของสงครามการค้านี่ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยสำหรับเรานะสำหรับคนอื่นเขาก็
ค่ะ
เขาก็สู้กันไปนะเราเองก็ต้องดูเอ๊ะเราจะไปตรงไหน ถ้ามันเกิดออกมาในทางที่ไม่ดีนะครับอันนี้อันตรายมากคุณกีตาร์จะลองนึกภาพว่าถ้าสมมติไม่รู้ว่าทำไปท่าไหนก็ไม่รู้เราเจรจาใครไม่ได้เลยของส่งออกจากเมืองไทยโดนภาษีมโหฬาร แต่ที่อื่นเขาเจรจาได้ เสร็จเลยนะภาคการส่งออกนี่จะเหนื่อยมากใช่ไหมฮะแล้วเกิดโรงงานปิดอย่างที่ผมบอกโรงงานปิดมันทำอะไรไม่ได้มันต้องมันต้อง lay off คนแน่นอนอยู่แล้ว แล้วจะทำยังไง ทีนี้ ก็ก็หวังว่าจะไม่เกิดนะฮะหวังว่าจะไม่เกิด ส่วนเรื่อง automation ผมว่าอันนี้มีเวลาปรับตัวเยอะกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ้ย มีความหวั่นๆนิดนึงว่าเอ๊ะนี่มันจะมาแทนไม่อาจจะไม่ถึงกับแทนแต่ว่ามันจะมาดึงงานเรามาส่วนไปไหมก็เราก็ต้องมาหา value ใหม่นะผมคิดว่า มนุษย์ทุกคนนะครับพอเราไม่ต้องทำเรื่องหนึ่งแล้วอะ เราจะมีเวลามาทำอีกเรื่องหนึ่งเสมอ ก็คือเรามีเวลาว่างมากขึ้นเพื่อที่จะมาทำอย่างอื่นเราก็ต้องมาคิดว่าอย่างอื่นของเราเนี่ยเราอยากจะทำอะไร มากขึ้นเพื่อให้เรามี value มากขึ้น
ค่ะ